สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม คุณน้ำเคยมาเล่ากับเราแล้วหลายเรื่องครับ ครั้งนี้มาพร้อมกับเรื่องราวของความเชื่อที่เกิดขึ้น ขณะที่ไปเที่ยวทริปส่งท้ายปี และก็ต้องพบเจอกับเหตุการณ์ เหตุการณ์นี้ครับ เลยเอามาเล่าให้กับพวกเราได้ฟังกัน ส่งท้ายคนเก่าต้อนรับคนใหม่ มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สี่กันเลยครับ สวัสดีครับคุณน้ำ
สวัสดีพี่แจ๊คทีมงานแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ
สบายดีนะครับ
ยังสบายดีอยู่ค่ะ
แอบทำไมต้องต้องใช้คำว่ายังสบายดีมันอืมเราต้องบอกว่าเราสบายดี
<laughs> เพราะว่า เราต้องรอดค่ะพี่แจ๊ค
<laughs> ถูกต้องเราต้องรอดทุกซีซั่นนะ
โอเคเลยค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
คุณน้ำเราคุยกันล่าสุดนี่เมื่อไหร่นะ
น่าจะสองเดือนที่แล้วค่ะ
ประมาณสักสองเดือน ตอนนั้น
ใช่ค่ะ
เรื่องล่าสุดคือเรื่อง
อ่าเรื่องที่เกิดที่โรงเรียนไหมคะค่ายรับน้องไหมถ้าหนูจำไม่ผิดเหมือนมันจะเป็น
ใช่ป่ะ
part ย่อยใช่ใช่
เออก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ ไม่เป็นไร
ใช่ค่ะจะเป็นเรื่องนั้น
เรามาว่ากันถึงเรื่องนี้ดีกว่า เรื่องนี้เนี่ยมันย้อนกลับไปนานแล้วหรือยังครับ
สิบปีที่แล้วค่ะพี่แจ๊ค
ประมาณสิบปีตอนนั้นเนี่ยไปเที่ยวทริปส่งท้ายปี
ใช่เลยค่ะ
จนเป็นที่มาของเรื่องนี้ครับส่งท้ายคนเก่าต้อนรับคนใหม่เกิดอะไรขึ้นเรื่องนี้คุณน้ำ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะขอออกตัวก่อนว่าเรื่องนี้ไม่มีผีแบบ jump scare ออกมานะคะเผื่อแบบเพื่อนๆคาดหวังอยู่จะได้ไม่ผิดหวังเนาะ
ครับ ครับ
แต่ว่าเรื่องเนี้ยค่ะจะเกี่ยวข้องกับอุทาหรณ์ที่ซ่อนอยู่แล้วก็ความเชื่อบางอย่างค่ะที่ยังคงอยู่กับสังคมไทยอ่ะจนถึงปัจจุบัน
อืม
ค่ะหนูขออนุญาตเริ่มต้นคำถามของเรื่องนี้ก่อนว่าพี่แจ๊คหรือว่าทุกท่านเคยได้ยินไหมว่าเวลาที่จะมีเหตุการณ์สำคัญอะไรสักอย่างในชีวิตอย่างเช่นจะไปบวชจะแต่งงานหรือว่าเรียนจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วผู้ใหญ่เขาจะบอกว่าช่วงเนี้ยให้ใช้ชีวิตแบบระมัดระวังขึ้นนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ
เนื้อจะหอมเคยได้ยิน
ใช่ค่ะ
อืมอืม
เสร็จปุ๊บอ่าปีนั้นนะคะมันจะเป็นช่วงที่ค่อมเกี่ยวเนาะกำลังจะปีใหม่อะค่ะ
ครับ
หนูอะค่ะอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกพอข้ามปีใหม่ปุ๊บก็จะเป็นนักศึกษาปีที่หนึ่งอะค่ะ
ครับ
ค่ะซึ่งตอนนั้นอะเราก็คุยกันว่าเฮ้ยพอถึงปีใหม่อะเรามักจะนึกถึงอากาศเย็นๆเนาะเราก็จะอยากไปแบบภาคเหนืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มันมีดอยสูงๆค่ะก็เลยคุยกันกับคุณแม่ค่ะไปกันสองคนทริปนั้นแต่ว่าไปแบบกับทัวร์นะคะเป็นแบบจอยกรุ๊ปอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ค่ะแล้วก็ได้เลือกเดินทางค่ะไปที่จังหวัดแห่งหนึ่งทางภาคเหนือซึ่งถ้าย้อนกลับไปสิบปีที่แล้วอะค่ะพี่แจ๊คจังหวัดเนี้ยเขาจะไม่ค่อยดังเท่าแบบจังหวัดที่เรา popular อยู่แล้วอะค่ะ
ครับ
แต่พอผ่านมาสิบปีจังหวัดเนี้ยก็จะค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อืม
ซึ่งครั้งนั้นนะคะหนูก็เลือกบริษัททัวร์แห่งหนึ่งที่ไปค่ะ
ครับ
บริษัททัวร์ค่ะถ้าคนที่เคยไปกับทัวร์จะรู้ว่าโปรแกรมหนึ่งโปรแกรมอ่ะมันจะมีหลายราคาเนาะ
อืม
คือแต่ละบริษัทอ่ะจะไม่เหมือนกันค่ะ หนูก็เลือกบริษัททัวร์ที่แบบราคากลางๆอะค่ะซึ่งพาหนะที่เขาใช้ในคันนั้นนะคะจะใช้เป็นรถตู้
ครับ
ค่ะตลอดสามวันสองคืนเลยค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ทริปนั้นนะคะเราเดินทางกันทั้งหมดสองคันรถตู้ค่ะโดยที่หนูกับคุณแม่ค่ะจะนั่งอยู่รถตู้คันที่หนึ่ง
อืม
รถตู้ท่องเที่ยวค่ะอันนี้ขออธิบายนิดนึงเนาะมันจะเป็นที่นั่งแบบเก้าที่ถูกไหมคะมันจะไม่ได้แออัดเหมือนรถตู้โดยสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมอืม
ซึ่งหนูคุณแม่จะอยู่คันที่หนึ่งแล้วก็นั่งอยู่ตรงกึ่งกลางของรถเลยค่ะพี่แจ็คแถวกลางเป๊ะๆเลย
ครับ
ค่ะส่วนตอนหน้าค่ะก็จะเป็นไกด์หนึ่งคนที่นั่งข้างคนขับอะค่ะ
อืม
โดยปกติแล้วอ่ะคือถ้าสมมติว่าเป็นบริษัททัวร์ที่เขามีความโดดเด่นเส้นทางใดเส้นทางหนึ่งเช่นเขามาจะจัดเส้นทางภาคเหนือหรือว่าจัดเดินป่าค่ะ
ครับ
คนขับรถประจำอะค่ะเขาก็จะค่อนข้างมีความชำนาญพื้นที่ใช่ไหมคะในเส้นทางที่เขาไปบ่อยๆ
ครับ อืม
แต่ว่าพี่ที่เป็นคนขับของหนูทริปนั้นนะคะเขาเป็นคนที่มีพื้นเพอยู่จังหวัดแห่งหนึ่งในภาคกลางค่ะ
อืม อืม
ค่ะแล้วก็มีประสบการณ์ที่ขับรถเที่ยวเนี่ยขึ้นทางภาคเหนือบ้างแต่ว่าไม่ได้เรียกว่าชำนาญทางกับพวกดอยสูงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
รถตู้คันที่หนูนั่งอะค่ะก็ไปโหลดท้องรถอะค่ะพี่แจ็คให้มันต่ำลงมาอีกอะคือปกติรถตู้มันก็จะมีความสูงจากพื้นระดับหนึ่งเนาะอันนี้กลายเป็นว่าโหลดต่ำเลยค่ะพี่แจ็ค
อืม อืม เออ ครับ
แล้วก็ประตูรถอะค่ะเป็นประตูที่ทำจากไฟฟ้า
อืม
ค่ะซึ่งทริปนั้นอะพี่คนขับแกจะค่อนข้างมีความหงุดหงิดง่ายมากเลยค่ะพี่แจ็คแกเป็นคนที่รักรถมากในในกรณีที่แบบมีคนนะคะเหยียบ
อืม
ฝุ่นเหยียบดินขึ้นมาบนรถอะ
อืม
แกก็จะเริ่มแบบจี้จะเริ่มแบบหัวเสียค่ะทางที่จริงๆแล้วอะทัวร์มันก็พูดยากเนาะคือหมายถึงว่า
เออ เออคือถ้าจะรักรถขนาดนั้นน่ะผมว่าอย่าเอามาวิ่งโดยสารดีกว่า
รถอะ ใช่
<laughs> เออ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 
คือเขารักรักรถมากค่ะพวกเราก็แบบเริ่มนั่งเครียดเนาะอยู่ในอยู่ในรถแบบจะทำอะไรก็จะแบบเฮ้ยเขาจะอะไรเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ครับ อึดอัดนะ
ใช่พี่แจ๊คค่ะ
เออเออเออ
คันนี้คือต้องเน้นย้ำไว้ก่อนเลยว่าพี่เขาเนี่ยรักรถรักรถมากค่ะ
ครับ
อ่าเสร็จปุ๊บอ่าการเดินทางก็เกิดขึ้นในคืนวันที่สามสิบธันวาคมค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืม
เราก็เดินทางโดยเราอาจจะเดินทางกับพี่คนเนี้ยตลอดสามวันสองคืนเลยนะคะของทั้งทริป
ครับ
จะไม่มีการไปเปลี่ยนคนขับไม่มีการไปเปลี่ยนรถใดๆทั้งสิ้นค่ะ
อ่า
อ่าเสร็จปุ๊บพอเช้าวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมอะค่ะซึ่งเป็นวันสิ้นปีเนาะเราก็เดินทางไปถึงจังหวัดแห่งนั้นค่ะโปรแกรมเที่ยววันแรกค่ะมันจะเป็นสถานที่ที่อยู่บนพื้นที่ราบวันเนี้ยเราจะยังไม่ไม่ใช้ชีวิตบนดอยสูงอะไรกันเลยค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็ท่องเที่ยววันแรกผ่านไปค่ะไม่มีอะไรค่ะทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดี
ครับ
จนกระทั่งพอถึงตอนกลางคืนนะคะอย่างที่หนูบอกไปแล้วว่าทัวร์ของเราอ่ะมีสองรถตู้ถูกไหมคะ
ครับ
แต่ว่าสองคันเนี้ยคือมีไกด์อ่ะคันละคนทั้งคู่ทำให้เขาอ่ะไม่ได้ขับแบบต้องติดกันเป็นขบวนนะคะพี่แจ๊ค
อืม
คันที่สองอ่ะเขาก็ขับล่วงหน้าไปค่ะเขาก็เข้าที่พักไปแหละคันเราก็ค่อยๆต้วมเตี้ยมมาเรื่อยๆฟ้ามันก็เริ่มมืดลงมืดลงเรื่อยๆอะค่ะ
ครับ
ที่พักที่เขาพาเราไปนอนนะคะมันจะเป็นเหมือนชุมชนเล็กๆแห่งหนึ่งค่ะซึ่ง
อืม
พื้นที่อ่ะมันจะเป็นเนินสูงซะส่วนใหญ่อะค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ทำให้ที่พักค่ะจะต้องสร้างบนเนิน แปลว่ารถเนี่ยจะต้องขับขึ้นเนินไปถูกไหมคะเพื่อไปจอดบนเนิน
อืม ครับ
แต่พอรถตู้ของเราอะค่ะขับมาถึงที่พักอะมันเป็นทางลาดลงไปอะค่ะพี่แจ๊คมันไม่ใช่เนินมันเป็นแอ่งกระทะลงไปอะค่ะ
อืม ครับ
เสร็จปุ๊บพี่เขาก็ค่อยๆขับลงไปค่ะจังหวะที่ลงไปจังหวะแรกอะมันมีเสียงดังปึ้งอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
เกิดขึ้น พวกเราก็แบบเออเสียงอะไรอะมันเหมือนเสียงแบบกระแทกอย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่เขาอะไม่ได้รั้งรอยค่ะคือเขาหยุดรถแบบกึกทันทีที่แบบเสียงมันดังอะค่ะ
อืม อืม ครับ
โดยที่หยุดอยู่กลางลานนะคะที่ลงไปกำลังลงไป
อา
เราก็เปิดประตูออกมาเลยค่ะกระชากประตูฝั่งคนขับออกแล้วก็มายืนบนบนนะคะอยู่ข้างรถ
ครับ
เพราะว่า ท้องรถเขาค่ะไปกระแทกกับพื้นลาดของที่พักค่ะ
อืม
เขาก็อารมณ์เสียแหละเริ่มอารมณ์เสียแล้วตั้งแต่คืนแรกค่ะพวกเราก็แบบโอเคก็ก็ไม่ได้อะไรพอเขาบ่นเสร็จปุ๊บเขาก็ขับรถค่อยๆขับลงไปค่ะ
ครับ
จนถึง reception อ่ะซึ่งขั้นตอนเนี้ยก่อนที่จะแยกย้ายอะค่ะไกด์ก็จะมีหน้าที่นัดหมายเวลาใช่ไหมคะว่าอ่าวันรุ่งขึ้นตื่นกี่โมงเราจะออกเดินทางจากที่พักกี่โมง
อืม
ซึ่งโปรแกรมวันรุ่งขึ้นค่ะจะเป็นวันที่จะได้ขึ้นดอยและที่ทุกคนอะรอคอยมานานค่ะในวันที่สอง
ครับ ครับ
ซึ่งค่ะแต่ว่าปีนั้นน่ะมันแปลกมากค่ะพี่แจ๊คคือเป็นปีที่หมอกมันลงหนาจัดมากกว่าอุณหภูมิที่มันเย็นอีกค่ะ
อืม
มันลงจนแบบขนาดเราอยู่บนพื้นที่ราบอะค่ะเรายังมองแบบในระยะที่ไม่ไม่ได้ไกลมากค่ะ จริงๆแล้วค่ะโปรแกรมวันที่สองอ่ะเราจะต้องขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นบนยอดดอยแห่งนั้นนะคะที่เรากำลังจะขึ้นไป
ครับ
แต่ว่าไกด์อะค่ะก็คือเรียกคันที่หนึ่งอะค่ะคุยกันว่าแบบเนี่ยจากพยากรณ์อากาศนะแล้วก็วันเนี้ยหมอกอะมันลงค่อนข้างหนาทึบมากมันแบบไม่ค่อยปลอดภัยอะไรเงี้ยจะเป็นอะไรไหมถ้าจะแบบเปลี่ยนโปรแกรมทุกคนโอเคไหมถ้าจะขึ้นไปสายหน่อย แต่ว่า
อืม
ทุกคนอ่ะก็จะได้ดูแม่คะนิ้งแน่นอนอะไรเงี้ยคือตอนนั้นทุกคนก็แบบอยากไปดอยสูงก็อยากดูแม่คะนิ้งเหมยขาบอะเนาะแบบตามข่าวอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ไกด์ก็รับรองทุกคนก็คุยกันว่าแบบเออถ้ามันไม่ปลอดภัยอะไรเงี้ยค่ะรวมถึงเรารู้สึกว่าพี่เขาอะไม่ค่อยชินทางเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืม
คือเราเราก็รู้สึกว่าเออ safety first ดีกว่าเราก็บอกว่าโอเค งั้นเดี๋ยวกินข้าวเช้าเสร็จอะพรุ่งเนี้ยเราค่อยขึ้นดอยกัน
ครับ
คืนนั้นก็ผ่านไปค่ะพี่แจ็คก็ไม่มีอะไรพอรุ่งเช้าค่ะประมาณหลังเจ็ดโมงแล้วนะคะ
อืม
หมอกอ่ะมันยังลงทึบแบบลงทึบอยู่เลยอะค่ะแสงตะวันที่มันสาดส่องลงมามันกลายเป็นแบบไอจางๆค่ะเวลาเราพูดอะก็แบบมีไอออกไปอะค่ะคืออากาศก็ค่อนข้างเย็น
อืม ครับ
ค่ะพี่เขาก็เรียกรวมพลค่ะเราก็ขึ้นรถตู้คันเดิมขับขับไปค่ะพอขับไปถึงตีนดอยค่ะตรงจุดนี้แหละมันจะเป็นจุดที่ราคาทัวร์มันแตกต่างกันเพราะว่าทัวร์ที่เขาเก็บราคามากกว่าเราค่ะเขาจะทำการเปลี่ยนเป็นรถท้องถิ่นอะตรงจุดนี้
อืม ครับ
เพื่อให้ชาวบ้านค่ะขับขึ้นดอยค่ะซึ่งตอนระหว่างขึ้นค่ะทุกคนก็ตื่นเต้นเนาะก็ยังไม่มีใครหลับอะไรเงี้ยยกเว้นคนที่เขาเมารถเขาก็กินยาหลับไปค่ะ
อืม
ไกด์ก็เริ่มเล่าค่ะเล่าว่าอ่ะวันนี้เราจะไปไหนบ้างบนดอยแห่งนี้มีอะไรค่ะรวมถึงพูดขึ้นมาว่าใครใครกลัวโค้งหรือว่าเมารถอะหลับไปเลยนะโดยเฉพาะก่อนถึงยอดดอยอะค่ะ
ครับ
มันจะมีโค้งหักศอกค่ะประมาณ สองถึงสาม จุดก่อนที่จะถึงยอดดอย
ครับ อืม
พอระหว่างทางค่ะรถก็วิ่งขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งมันช้ามากค่ะช้าแบบรถคันอื่นแซงไปหลายคันแล้วอะค่ะพี่แจ็ค
ครับ
ค่ะก็ด้วยความที่เราไม่รีบแล้วอะค่ะมันมีอยู่จังหวะหนึ่งอะมีคนในทริปคนหนึ่งอะค่ะเขาหันไปเห็นว่าระหว่างทางอะค่ะมันเป็นลานกว้างๆค่ะพี่แจ็ค
อืม อืม
ไม่มีป้ายอะไรเลยนะคะแต่มันเป็นลานกว้างยื่นออกไปก่อนที่จะเป็นหน้าผาตัดลงไปอะค่ะ
ครับ
ทุกคนก็เลยคุยกันว่าเฮ้ยเราแวะเที่ยวหน่อยดีไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คือถามไกด์ว่าแบบไหนๆก็ผ่านแล้วเราไม่รีบขึ้นดอยค่ะขอแวะเลยละกันตอนตอนแบบขาลงอะค่ะจะได้ไม่เสียเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ไกด์ก็แบบประเมินแล้วว่าโอเคทันเขาก็เลยบอกว่าโอเคแวะรถตู้ค่ะก็เลี้ยวเข้าไปจอดคือลานตรงนั้นนะคะมันจะเป็นลานโล่งเลยค่ะไม่มีกำแพงอะไรเลยแต่ว่าที่น่าแปลกก็คือว่าจะมีรูปปั้นนะคะพระพุทธรูปแล้วก็เจ้าแม่กวนอิมหรือว่าเทพที่อยู่ในศาสนาพุทธแบบไทยจีนนะคะพี่แจ็ค
อืม อืม
กระจายอยู่เต็มลานเลยค่ะ
อืม
แต่ไม่มีป้ายไม่มีตู้บริจาคไม่มีดอกไม้หรือว่าธูปเทียนอะไรเลยค่ะพี่แจ็คคือไม่รู้เลยว่าตรงนั้นนะคืออะไร
อืมอืมอืม ครับ
ไม่มีแม้แต่คนอื่นนอกจากรถตู้ของเราอะค่ะ
อา
ค่ะพวกหนูก็เลยแบบอ่ะใครแบบใครถ่ายรูปก็ถ่ายรูปวิวอะไรอย่างงี้เนาะใครใครไหว้ก็คือต้องไหว้มือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วด้วยความที่มันไม่ใช่สถานที่ในทัวร์ค่ะพี่แจ็คเราก็จะไม่ได้แบบไปไปอ่านมาก่อนเนาะว่าถ้าเรามาตรงนี้เราต้องขออะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าเหมือนแบบอาจต้องไปขอหวยแบบบางที่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
หนูก็เลยแบบเดินไปไหว้พระค่ะในใจอะก็คืออธิษฐานแค่ว่าโอเคแบบหนูว่าดีใจที่ได้มาเที่ยวขอให้แบบทริปเนี้ยเราเดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยซึ่งมันเป็นคำอธิษฐานทั่วไปเนาะเวลาเราแบบเดินทางอะไรเงี้ยค่ะพี่แจ๊คค่ะพอไหว้เสร็จก็เที่ยวเสร็จทุกคนก็ขึ้นรถตู้ค่ะรถตู้ก็ขับขับขับขึ้นไปค่อยๆต้วมเตี้ยมขึ้นไปจนกระทั่งมันถึงจุดที่เป็นโค้งหักศอกค่ะพี่แจ๊คแรงส่งอ่ะมันก็เหมือนจะไม่พออะ
อืม อืม
เราก็เริ่มแบบเฮ้ยพี่เขาจะไหวไหมเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วเขาก็พาโอเคขึ้นโค้งหักศอกไปได้
อืม ครับ
แต่พวกเราอ่ะก็คือไม่มีใครหลับเลยค่ะทุกคนก็เห็นกับตาว่าโค้งหักศอกอ่ะมันค่อนข้างลาดชันจริงๆนะกับดอยแห่งนี้
ครับ
อ่ะ พอรถค่ะขึ้นไปถึงยอดดอยค่ะนักท่องเที่ยวคนอื่นนะคะก็คือเริ่มน้อยลงแล้วก็จะมีแต่พวกที่แบบรอเก็บภาพแสงที่สว่างแล้วรอถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พวกเราก็กระจายกันเดินท่องเที่ยวไกด์ก็นัดเวลาเสร็จสรรพระหว่างนั้นนะคะเขาจะมีเด็กๆอะค่ะที่จะเข้ามาขายของที่ระลึกอะค่ะพี่แจ็คเหมือนตามสถานที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ซึ่งของที่ระลึกส่วนมากค่ะมันจะเป็นพวกเครื่องประดับพวกสร้อยแหวนกำไลค่ะซึ่งโดยส่วนตัวหนูอะไม่ไม่ชอบใส่อยู่แล้วก็เลยแบบไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือมา
อืม อืม
แต่ว่าทีนี้ว่าตอนเขาเรียกรวมคนนะคะจะมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งซึ่ง position การนั่งของน้องบนรถตู้ค่ะน้องคนเนี้ยจะนั่งอยู่แถวสุดท้ายค่ะและซ้ายมือสุด
ครับ อืมอืม
น้องค่ะเขาก็ใส่กำไลหยกอะค่ะมาวงหนึ่งใส่ที่ข้อมือข้างซ้าย
อืม
ทุกคนก็ทักแบบมันมันเด่นอะเนาะก็แบบเอาไปได้มาจากไหนอะไรเงี้ยน้องก็บอกเออรู้รู้สึกว่ามันสวยดีเมื่อกี้ก็เลยซื้อมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับ
ก็คุยกันแค่นี้แล้วก็ขึ้นรถมาค่ะพอพอตอนลงอะค่ะพี่แจ็คพอเวลาเราขับรถลงจากดอยเนาะมันจะเริ่มได้กลิ่นไหม้ถูกไหมคะคือมันจะแบบ
อืมอืม
มีกลิ่นไหม้แบบกลิ่นคลัตช์ไหม้เวลาเราแบบเหยียบเหยียบเบรกบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่หนูรู้สึกว่ามันอะไม่ปกติแล้วอะค่ะก็คือกลิ่นไหม้อะมันดะมันแรงมาจากตัวรถเราแล้วมันก็แรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อืม อืม
แล้วณขณะนั้นนะคะหนูอะเป็นคนที่ไม่หลับเพราะว่าหนูมองวิวอยู่แล้วก็ไม่ได้เมารถด้วยก็คือไม่ได้กินยาอะไรให้ง่วงเลย
ครับ
แต่ว่าคนอื่นๆในรถอะค่ะที่หนูหันมองคือทุกคนอะนั่งหลับหรือไม่ก็สับประงกหมดเลยแม้กระทั่งคุณแม่ของหนูค่ะคือที่มันแปลกเพราะว่าปกติแม่จะเป็นคนที่ไม่หลับเลยค่ะเวลานั่งรถสาธารณะแล้วแม่ก็จะสอนหนูมาด้วยว่าแบบห้ามหลับนะเพราะว่าถ้าหลับแล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นอ่ะมันจะอันตรายเราจะไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ปรากฏว่าวันนั้นอ่ะคุณแม่ก็คือแบบสับประงกอะค่ะอยู่ข้างๆแล้วรถอะค่ะมันก็เริ่มกลิ่นไหม้แรงขึ้นนะคะแล้วมีนาทีต่อจากนั้นอะพี่แจ็คเคยนั่งรถไฟเหาะในสวนสนุกไหมคะ
ครับ อืมครับ
อ่าเวลารถไฟเหาะมันพุ่งลงจากลานด้วยความเร็วอะค่ะมันจะมีจุดที่แบบหักโค้งอะเคยมีความรู้สึกไหมคะว่ามันจะหลุดโค้งไหมเพราะว่ามันจะกระชากแรงมากค่ะ
อืม ครับ อาๆ
ค่ะวินาทีที่หนูเจออะพอหนูเบนสายตาไปมองกระจกกว้างๆหน้ารถอะค่ะมันเป็นวินาทีที่รถอะค่ะทิ้งโค้งเข้าโค้งซ้ายบุ๊บอย่างเงี้ย
อาๆ
มันเป็นการทิ้งโค้งเนาะซึ่งจริงๆอ่ะมันอาจจะแบบไม่ได้แปลกเพราะว่าเวลาทิ้งโค้งเราจะมีแรงเหวี่ยงเข้าโค้งใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ว่าถ้าแรงเหวี่ยงมันเยอะเกินไปอ่ะเราจะรู้สึกได้ว่ามันมีแรงเบรกอ่ะมาเสียดทานอยู่
อา อา
แต่สิ่งที่รู้สึกวันนั้นนะคะพี่แจ๊คมันเป็นแรงเหวี่ยงพอเข้าโค้งซ้ายวุบ เรารถค่ะพุ่งข้ามเลนนะคะพี่แจ๊คไปเข้าโค้งขวาวุบอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า ครับ
โดยที่เดชะบุญว่าไม่มีรถสวนขึ้นมาค่ะ
อืม
หนูอ่ะก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติแล้วค่ะ
อืม
แล้วพอมองไปกระจกข้างหน้าคือคนขับอ่ะเขาไม่ได้กรีดร้องตะโกนหรือว่ามีท่าทีลุกลี้ลุกลนเลยนะคะ
อืม
แต่ว่ามันมีบางสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าตอนเนี้ยเขาคุมรถไม่ได้อีกต่อไปแล้วค่ะ
อืม
พอมองไปข้างหน้าค่ะหนูสุดปลายตาค่ะมันเป็นโค้งค่ะพี่แจ็คที่อยู่ข้างด้านซ้ายไกลๆแต่พอเลยไปอีกค่ะมันเป็นความว่างเปล่าค่ะพี่แจ็ค
ครับ อ่า
คือตอนนั้นน่ะมันไม่เหมือนในละครเลยนะคะที่แบบพอเราเจออุบัติเหตุแล้วตัวเอกเขาจะกรีดร้องใช่ไหมคะ
อ่า
มันร้องไม่ออกค่ะพี่แจ็คตอนที่เรารู้ว่าเบรกมันแตกอ่ะคือเราได้แต่นั่งตัวแข็งเบิกตาโพลงแล้วก็มองไปข้างหน้า
อ่า ครับ
แล้วพอรถเข้าโค้งซ้ายปุ๊บอะค่ะหนูก็คิดแต่ว่าถ้ามันหลุดโค้งเนี้ยยังไงก็ตายคือตายแน่ๆ
เออ เออเออ
ถัดไปก็คือรถเราอะจะตกเหวลงไปเลยค่ะ
ครับ
แล้วจังหวะนั้นอะที่ไม่มีใครคาดคิดรวมถึงหนูด้วยเพราะว่าพี่เขาเป็นคนรักรักรถมากใช่ไหมคะ
อืม
พี่คนขับอะเขากลับหักพวงมาลัยมาทางซ้ายอะค่ะหักอย่างแรงเลยอะแล้วหัวรถอะค่ะก็คือปักเข้าไปที่หน้าผา
อืม ครับ
แล้วรถก็หยุดค่ะพี่แจ๊คคือหยุดแบบหยุดปาฏิหาริย์อะเพราะว่าถ้ารถไม่หยุดอะค่ะแรงเหวี่ยงมันจะเหวี่ยงลงไปทางขวาค่ะ
อืม อ่าอ่า
ก็คือตกเหวณวินาทีนั้นนะคะก็คือหนูอะก็กรี๊ดออกมาด้วยความที่รู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วอะเพราะว่าภาพเหตุการณ์มัน flashback อะเหมือนเราจะตายแล้วแบบภาพในอดีตมันก็แบบแฟลชเข้ามาหมดเลยค่ะ
ครับ
พอเสร็จปุ๊บทุกคนก็ตื่นเพราะว่าหนูก็กรี๊ดด้วยทุกคนก็ตื่นใช่ไหมคะรถก็หยุด
อืมอืม
อ่าแล้วพอแบบเปิดประตูออกมาค่ะทุกคนก็ลงมายืนนะคะพี่คนขับก็คือถลามานั่งตรงล้อรถอะค่ะแล้วก็ร้องไห้
ครับ
เพราะว่าภาพที่เห็นนะคะคือตำแหน่งที่นั่งของข้างคนขับอะค่ะมันยุบลงมาค่ะพี่แจ็คตัวรถอะ
เออเออเออ
มันปักลงไปถูกไหมคะ
ครับ
พี่ไก่อะคือเขาสติดีมากค่ะพี่แจ็คเขาปลด safety ทันนะคะแล้วก็กระโดดอะด้วยความที่แบบ reflex ตกใจอะค่ะ
อืม เออเออ เออ
แต่ตอนนั้นอะต้องยอมรับเลยนะว่าพวกเราประมาทมากแล้วก็กฎหมายค่ะมันยังไม่เคร่งครัดคือคนที่เหลือเก้าคนไม่มีใครรัดเข็มขัดนิรภัยสักคนเดียวเลยค่ะที่อยู่บนรถตู้
เออ เออ ครับ
พอลงมายืนนะคะเราเข้าใจแบบประโยคที่บอกว่าหัวใจมันตกไปอยู่ตาตุ่มอ่ะมันเป็นยังไงคือมันรู้สึกว่าแบบมันไม่เต้นอีกแล้วอะค่ะพี่แจ๊ค
อืม ครับ
แล้วทุกคนก็แบบปรับอารมณ์ก็คือเริ่มสำรวจตัวเองว่ามีใครเป็นอะไรไหมปรากฏว่าทุกคนก็ดีมากก็คือโชคดีว่าไม่มีใครอะบาดเจ็บยกเว้นน้องคนนั้นนะคะ
อืม
ที่เขาซื้อกำไลหยกที่หนูเล่าตอนแรกอะเนาะ
อ่า
กำไลหยกของน้องค่ะมันหักครึ่งเปาะคาแขนเลยค่ะ
อ่า
แต่ถ้ากำไลหยกมันไม่หักอ่ะก็คือเป็นข้อมือน้องอ่ะที่จะหักแทน
อ่า
เพราะว่าน้องอะค่ะไปกระแทกกับตัวผนังรถทางซ้ายอะค่ะ
ครับ
ตอนที่พี่คนขับเขาหักหัวรถค่ะเข้าหน้าผา
อ่า อ่า
พอเราลงมายืนใช่ไหมคะเราก็เริ่มแบบไกด์ก็แบบทุกคนก็เริ่มมีสติแล้วยกเว้นพี่คนขับที่เขาก็ก็ยังร้องไห้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ไกด์ก็หลีกหลีกตัวค่ะออกไปจากกรุ๊ปแล้วก็คือแบบเหมือนไปโทรประสานงานเราก็เข้าใจว่าโอเค เขาว่าคงโทรแจ้งขอรถเปลี่ยนหรือว่าช่วยเหลือเรายังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ปรากฏว่าเราก็ยืนคุยกันแล้วคือพี่ที่เขานั่งตำแหน่งข้างหน้าหนูอะค่ะเขาก็หันมาพูดอะพูดเล่นๆว่าแบบรู้ไหมเนี่ยมันไม่ใช่เหตุการณ์แรกในชีวิตพี่นะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าทริปก่อนหน้าค่ะพี่เขาอะก็เจอเหตุการณ์ประมาณเนี้ยค่ะพี่แจ๊คก็คือรถเกือบตกเหวมาแล้ว
ครับ อืม
พวกเราก็เลยคุยกันว่าแบบเอ๊ะหรือว่าบนทริปเนี่ยมันมีพี่เขาอยู่หรือเปล่าคะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
เสร็จปุ๊บเราก็คุยคุยเล่นกันเนาะระหว่างนั้นนะคะมันก็จะมีรถชาวบ้านรถนักท่องเที่ยวที่เขาแบบเป็นทัวร์อื่นนะคะพี่แจ็คผ่านเราไปเขาก็แวะมาถามไถ่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
จนกระทั่งโอเคก็คือเขาก็ช่วยเหลืออะไรเราไม่ได้เพราะว่ารถมันก็เต็มเนาะแต่ละคัน
อืม
ซึ่งตอนนั้นหนูก็เข้าใจว่าเวลาคนเกิดอุบัติเหตุอ่ะมันต้องมีรถกู้ภัยกับรถโรงพยาบาลใช่ไหมคะหนูเข้าใจแบบนั้นเนาะตอนนั้น
อืมอืม
แบบจะวิ่งขึ้นมารับเราอะค่ะ พอยืนอยู่สักพักอะค่ะพี่แจ๊คเราก็ได้ยินเสียงหวอแบบวี่หวอวี่หวอวี่หวอมาแต่ไกลเลย
ครับ
ขึ้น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 มาค่ะปรากฏว่าเป็นรถกู้ภัยกับรถโรงพยาบาลจริงๆค่ะพี่แจ๊ค
อืม
แต่เขาอะวิ่งสวนเราขึ้นไปค่ะ พวกเราก็คือแบบเหวอมากก็แบบอ้าวไม่ได้มารับเราหรอเราคือแบบจะไปไหน
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยอ๋อหนูลืมเล่าไปนิดนึงค่ะโค้งที่หนูโค้งที่หนูประสบอุบัติเหตุอะค่ะพี่แจ๊ค
ครับ อ้าว อ่า
มันไม่ใช่โค้งหักศอกนะคะคือที่ทุกคนกล้าหลับอะเพราะว่าตอนขาลงอะมันเลยโค้งหักศอกมาหมดแล้ว
อ่าอ่าครับ
ค่ะรถกู้ภัยกับรถมูลนิธิอะวิ่งสวนไป
อืม
พอมันมีกระบะอีกคันหนึ่งของชาวบ้านค่ะเขาวิ่งวิ่งผ่านวิ่งกำลังจะผ่านพวกหนูอะค่ะเขาก็แวะหยุดถามไถ่ว่าเป็นอะไรไหมมีอะไรให้ช่วยหรือเปล่า
อืม ครับ
ก็เลยคุยกันว่าเนี่ยเมื่อกี้มีรถโรงพยาบาลวิ่งสวนไปอ่ะเขาเขาไม่เห็นพวกเราหรือเปล่านะคือพวกเราอ่ะรอความช่วยเหลืออยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณลุงที่ขับกระบะก็เลยบอกว่าอ๋อไม่ใช่หรอกไม่ใช่จริงๆแล้วอ่ะข้างบนโค้งหักศอกอ่ะกระบะเพิ่งหลุดโค้งตายสี่ศพค่ะ
อืม อ่าอ่าอ่า อ่า เออ
ซึ่งพอคุยกันไทำลายกับคุณลุงค่ะพี่แจ็คมันเกือบใช้คำว่าเกือบจะเป็นจังหวะวินาทีชีวิตเดียวกับที่รถเราค่ะประสบอุบัติเหตุ
ครับ อ่า
ค่ะ หนูก็แบบโอเคเพราะว่าอันนั้นนะมันเป็นเหตุหนักกว่าเนาะน่าจะแบบต้องเป็นรถมูลนิธินั่นแหละที่สวนขึ้นไปค่ะ
อ่า ครับ ครับ
พวกเราก็หยุดยืนรอค่ะจนกระทั่งรถตู้คันที่สองอะค่ะเขาเปลี่ยนถ่ายคนแล้วก็ตีรถเปล่าค่ะขึ้นมารับเรา
อืม
เพราะว่ารถตู้ของเราไม่สามารถแบบโดยสารต่อไปได้อีกแล้วค่ะ
อืม
พอเราลงไปอะค่ะโปรแกรมตอนบ่ายอะค่ะเราจะต้องไปที่วัดแห่งหนึ่งของจังหวัดนี้ซึ่งอยู่บนพื้นราบแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะพวกเราก็ไปกันตามปกติค่ะเนื่องจากว่ามันเป็นวันที่หนึ่งมกราคมเนาะเขาก็จะมีพิธีบายศรีหรือว่ารับขวัญอะไรประมาณเนี้ยค่ะตามความเชื่อล้านนาค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืม ครับ
ซึ่งตอนที่พวกเราไปอะค่ะมันเป็นตอนบ่ายและอ่าพวกสายสิญจน์ที่เขาจะโยนแล้วก็ฟันเป็นวงกลมครอบศีรษะค่ะก็คือแบบถูกห้อยระยงระยางไม่มีใครทำพิธีแล้วค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็จะมีแบบพวกพ่ออุ้ยแม่อุ้ยอะค่ะที่เขายังไม่กลับบ้านนะคะนั่งอยู่ในโบสถ์
อืม
ทีเนี้ยพวกหนูอะก็โชคดีว่าเจอเจ้าอาวาสพอดีค่ะ พี่ไกด์อะค่ะเขาก็บอกเจ้าอาวาสว่าพอดีว่าอ่ะเพิ่งเจอเหตุการณ์อย่างนี้อย่างนี้มานะช่วยพรมน้ำมนต์แบบเอาฤกษ์เอาชัยให้หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ซึ่งพ่ออุ้ยแม่อุ้ยท่านก็แบบใจดีมากก็บอกว่าอ่ะไหนๆอ่ะยังไม่กลับอ่ะเดี๋ยวทำพิธีเรียกขวัญให้เลยละกัน
อืม อืม
จะได้แบบเออเรียกขวัญที่หายกลับมาค่ะ
ครับ
ท่านก็แบบเอาพวกสายสิญจน์นะคะมาขอมาอ่ะคล้องศีรษะเนาะแล้วก็พระอาจารย์ก็แบบมีประพรมน้ำมนต์สวดมนต์ตามความเชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พอเสร็จพิธีเสร็จปุ๊บเราก็ได้รับของที่ระลึกค่ะเป็นปฏิทิน
อืมอืม
อ่าซึ่งปฏิทินเนี้ยมันไม่เหมือนปฏิทินที่เราใช้นะคะมันไม่ใช่ปฏิทินสุริยคติหรือว่าจันทรคติที่จะบอกข้างขึ้นข้างแรมค่ะ
ครับ อืมอืม
แต่มันเป็นปฏิทินแบบล้านนาค่ะ
ครับ
พอเปิดหน้าแรกขึ้นมาค่ะหนูจำได้แม่นเลยวันที่หนึ่งมกราคมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่อะค่ะ
อ่า
ข้างใต้ตัวเลขหนึ่งอ่ะมันมีประโยคที่เขียนว่าวันโลกาวินาศค่ะ
อ่าอ่า
ใช่ค่ะพี่แจ๊คก็คือเรื่องราวก็ประมาณนี้ค่ะทั้งหมด
ครับ เนี่ยนะ คุณน้ำกำลังจะบอกว่าเหตุการณ์ที่คุณน้ำเล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้น เพราะว่า ทางทางนู้นน่ะเขาเชื่อกันว่าวันที่หนึ่งมกราคมคือวันโลกาวินาศเพราะฉะนั้นตัวของคุณน้ำและคณะ กับรถคันนี้ อยู่ในวันโลกาวินาศ
ของปีนั้นใช่ค่ะ
ของปีนั้นซึ่ง
ใช่ค่ะ
มันอาจจะเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องก็ไม่รู้ มันอาจจะเป็นความที่เพราะคุณน้ำเกริ่นมาตั้งแต่แรกแล้วว่าเฮ้ยพี่คนขับคนเนี้ยส่วนมากเขาจะขับรถอยู่พื้นราบ
ใช่ค่ะ
เขาอาจจะไม่ชำนาญทางขึ้นดอยขึ้นเขาสักเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีความชำนาญในการ ขึ้นน่ะผมว่ายังง่ายกว่า ไอ้ตอนขาลงเนี่ย ยากกว่า
ใช่ค่ะ
อ่าคือถ้าเขาเรียกว่าใช้ engine brake ไม่เป็นคือหมายถึงว่าตอนขับรถลงเขาอะแล้วเหยียบเบรกมากไปเหยียบคลัตช์มากไปโดยเฉพาะพี่ๆรถตู้ที่เป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ย มันจะทำให้รถเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย อย่างเงี้ยเหตุการณ์ที่คุณน้ำเล่าก็คือเหมือนรถเบรกแตกเลยเหรอ
ใช่ค่ะ เบรกแตกเลยค่ะพี่แจ๊คคือมันคือคำว่าล้อฟรีเลยค่ะพี่แจ๊ค
เออ เออนะครับก็คือ คุณน้ำก็กำลังจะบอกว่าไอ้ตอนที่คุณรถของคุณน้ำเกิดอุบัติเหตุเนี่ยน่าจะเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับรถกระบะอีกคันหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ที่เกิดอุบัติเหตุเหนือเราขึ้นไปบนโค้งหักศอก
ใช่ค่ะคือเราก็คุยกันว่าถ้าไม่ใช่เขาอ่ะมันอาจจะเป็นเรา
อ่า อืม อ่าคือ เราในรถเราอาจจะมีคนที่ยังไม่ถึงคาดอยู่ ดวงมันก็เลยสามารถที่จะเขาเรียกว่า
ใช่ค่ะ
balance กันได้
กับมีอีกจุดหนึ่งอะค่ะพี่แจ๊คคือวินาทีสุดท้ายอะก่อนที่พี่เขาจะตัดสินใจหักอะค่ะ
เออเออ อืม อืม
หนูอะมองไปเหนือคอนโซลแอร์ของรถตู้อะค่ะ
อืม
มีภาพหลวงปู่ทวดอยู่แล้วหนูอะก็คือคิดอยู่คำเดียวเลยว่าแบบหลวงปู่ช่วยด้วยอะค่ะเพราะมันไม่มีเวลาแล้วอะค่ะตอนนั้น
อืม อืม อ่า
ใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่คุณน้ำเล่ามาทั้งหมดเนี่ยอย่างที่คุณน้ำเกริ่นมาตั้งแต่แรกว่าเรื่องนี้มันไม่มีผีมันไม่มีสางหรอกแต่มันเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งความเชื่อที่ เขาเชื่อว่าวันนั้นเป็นวันโลกาวินาศ มันอาจจะมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นเพราะว่าตัวของคณะของคุณน้ำเนี่ยไปอยู่ ในห้วงเวลานั้นไปอยู่ตรงจุดนั้นพอดี
ใช่ค่ะ
มันก็ไปสอดคล้องกับรถ กระบะอีกคันหนึ่งที่มันเกิดอุบัติเหตุพร้อมๆกับรถของคุณน้ำแต่คนละโค้งกันคันนั้นตายสี่
ใช่ค่ะ
คันเรา
ใช่ค่ะ
แทบจะไม่มีอะไร
รอดค่ะ ใช่ค่ะ
เออมีแต่น้องคนนั้นน่ะที่เหมือนกับว่าเฮ้ยเขาอาจจะโดน กำไลช่วยไว้หรือเปล่าหรือมันอาจจะไม่เกี่ยวก็ได้ไง ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เออนะครับเพราะฉะนั้นนะผมว่าฟังเรื่องนี้เนี่ยนอกจากเรื่องของความเชื่อแล้วเรื่องของการขับรถ
ใช่
โดยเฉพาะการขึ้นเขาลงเขา ต้องรู้จักรถก่อน อ่ะบางคนเราจริงๆนะอันนี้พูดจริงๆนะบางคนลงเขามาผมเคยขับตามหลายๆคัน
ใช่ค่ะอันนี้สำคัญมาก
เหยียบเบรกมาตลอดทาง อันตรายนะครับ
จนเราเสียวแทนเขาเลยค่ะพี่แจ๊ค
เอ อนะครับจานเบรกเนี่ยเหยียบไปมากๆมันจะเริ่มแดงแดงเสร็จปุ๊บนั่นแหละครับพอมันแดงเด็กเหล็กมันร้อนอ่ะ นั่นแหละเขาเรียกว่าเบรกแตกจานเบรกมันแตก
ใช่ค่ะอันตรายมาก
เอ อมันจะร้าวมันจะแตกทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เนี่ยมันอยู่ที่ความเชื่อมันอยู่ที่ ความประมาทมันอยู่ที่
หลายๆอย่างด้วยค่ะ
การ เออหลายๆอย่างก็แล้วกันนะคุณน้ำนะ
ใช่ ค่ะพี่แจ๊ค
โอเค ได้ครับผมส่งท้ายคนเก่าต้อนรับคนใหม่ก็คือไอ้ความซวยอ่ะมันผ่านไปกับตรงจุดนั้นแล้วมารับขวัญจนได้ชีวิตใหม่มาผมเข้าใจถูกไหม
ถูกต้องเลยค่ะพี่แจ๊คทำให้เรารู้ซึ้งถึงการมีชีวิตอยู่เลยค่ะจริง
เออ เออนะครับเรื่องพวกนี้นะถ้าไม่เกิดขึ้นกับตัวก็คงจะไม่รู้หรอกได้ฮะคุณน้ำนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะ
ๆค่ะ
ขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้พวกเราได้ฟังกัน
ค่ะขอบคุณพี่แจ็คด้วยนะคะ
นะฮะ ขอบพระคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม สวัสดีครับ